วันนี้กระผมจะเริ่ม สมถะ หลวงพ่อวัดปากน้ำ ท่านเลือก อารมณ์สมถะ กรรมฐานสามอย่างประกอบกันหนึ่ง อาโลกกสิณ สองพุทธานุสติ สามอานาปานสติประกอบกัน นะครับ อาโลกกสิณกสิณแสงสว่าง บูรพาจารย์ของเรานั้นจะอยู่ในที่มืด อาจจะมีหม้อจุดเทียนไว้เจาะรู ให้แสงเทียน ตกลงมาบนพื้นหรือมีแผ่นกระดานรองรับ ให้เห็นปริมณฑลกสิณ กสิณก็คือ ที่เราจะเพ่ง เป็นแสงสว่างเป็นวงกลม กลมๆหรืออาจจะเจาะข้างฝาหรือมีแสงลอดมาก็เอาอะไรไป ไปตั้งรับให้เห็นมณมณฑลกสิณกลมๆนั่งดูแสงสว่าง จะเดินยืนนั่งนอนก็แล้วแต่ พอดูไปก็มาหลับตานึกเห็น นึกเห็นมณฑลกสิณครั้งแรก นึกเห็นได้อยู่ในใจ ใจไม่มีรูปร่างต้องอาศัย วัตถุ ที่จะมาเป็นเครื่อง คำว่าเพ่งไม่ได้เพ่งให้ตาถลน แต่ดูให้จำได้แล้วก็ นึกให้เห็น พอนึกเห็นปั๊บ ธรรมชาติสี่อย่างของใจมาทำหน้าที่รวมกันหมด หนึ่งความเห็นด้วยใจ สองความจำสามความคิดสี่ความรู้ รู้จัก จำได้ไหมรู้ สี่ประการนี้จะมารวมอยู่กับมณฑลกสิณที่นึกเห็นด้วยใจครั้งแรก เรียกว่าบริกรรมนิมิต ใจมารวม ในระดับนี้เป็นสมาธิในระดับคณิกะสมาธิ ใกล้ๆจะเป็นสมาธินิดหน่อยเป็นนิดหน่อย พอนั่งดูไปหลับตาไปทำอยู่บ่อยๆ จนติดตาติดใจใจค่อยๆสงบหยุด ใจจะค่อยๆหยุดตรงศูนย์กลางมณฑลกสิณเมื่อไหร่เห็นดวงใสแจ่มขึ้นมาสว่างขึ้นมา เห็นได้ชั่วคราว ติดตาติดใจชั่วคราวนี้ชื่อว่าอุคหนิมิต สมาธิจิตที่เกิดขึ้นตรงนี้ระดับนี้เรียกว่า อุปจารสมาธิใกล้แนบแน่น นิมิตที่เห็นระดับนี้เรียกว่า อุคหนิมิต เรียกว่าอุคหนิมิตเห็นได้ชั่วคราว แต่เพ่งไปอีกทำไปอีก จนกระทั่ง เห็นดวงใสแจ่มลืมตาก็เห็นหลับตาก็เห็น แม้อธิษฐานให้ขยายโตก็โตจะย่อลงก็เล็กลงได้ ติดตาติดใจได้นานอย่างนี้ชื่อว่าปฏิภาคนิมิต สมาธิในระดับนี้ชื่อว่าอัปปนาสมาธิเป็นเบื้องต้นของปฐมฌานครับ นี่แหละ หลวงพ่อวัดปากน้ำเอา หลักและประสบการณ์ตรงนี้ เอาอุคหนิมิต ที่เห็นเป็นดวงใสนั่นให้มาเป็นบริกรรมนิมิตจึงมีการว่าดูดวงแก้วนะนี่เป็นตัวแทน อุคหนิมิต เอามาใช้เป็นบริกรรมนิมิตครับนี่ข้อที่หนึ่งเพื่อรวมใจที่ไม่มีรูปร่าง และเป็นสภาพเบา ให้มารวมสงบอยู่กับบริกรรมนิมิต แล้วนำไปสู่อุคหนิมิตและปฏิภาคนิมิตตามลำดับ นำไปสู่ปฐมฌาน และทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน เป็นสัมมาสมาธิ ข้อที่แปด ในอริมักมีองค์แปดนะครับ ทีนี้ ข้อที่สอง พุทธานุสติ บริกรรมภาวนาสัมมาอะระหัง สัมมาย่อมาจากสัมมาสัมพุทโธ แปลว่าพระผู้ตรัสรู้ ด้วยพระองค์เองโดยชอบ นี่ก็หมายเอา พระปัญญาคุณของพระพุทธเจ้า อะระหังแปลว่าพระผู้ไกลจากกิเลสและบาปธรรมทั้งปวงไกลจากสถานที่ อัปมงคล ไกลจากบุคคล อัปมงคล หรือคนชั่ว ทั้งหมด ก็คือพระวิสุทธิคุณของพระพุทธเจ้า เมื่อเรา กล่าวสัมมาอะระหังสัมมาอะระหัง เป็นการกล่าวพระนามใหญ่ของพระพุทธเจ้า นี่ตรงนี้จึงนำมาสู่ความศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ นำมาสู่ความศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าเราเราพักไว้ตรงนี้เอากันว่านี้เป็นพุทธานุสติเวลาเรา บริกรรมภาวนาเพื่อให้ใจมารวมหยุดเป็นจุดเดียวกัน ให้ได้ง่ายเข้า บริกรรมนิมิตบริกรรมภาวนาจึงต้องคู่กัน นะครับคู่กันและก็นึกน้อมพระพุทธคุณมาสู่ใจเราเป็นพุทธานุสติ แล้วตั้งใจไว้ที่ไหน สุดท้ายตั้งใจไว้ศูนย์กลางกายเหนือระดับสะดือสองนิ้วมือตรงนี้มีอะไรดี ทำไมมาตั้งไว้ตรงนี้ เราไปเกิดมาเกิด มาเกิดในครรภ์มารดา มายังไง เอาละย่อๆมาตั้งปฏิสนธิวิญญาณที่มดลูกมารดา ย่อก่อนนะ ในขณะที่สเปอร์มาโตซัวของพ่อไปเจาะรังไข่ของแม่ ที่ผนังมดลูก หางหลุด กลั่นตัวเองเป็นฝรั่งเรียก เอมบริโอ พระเราเรียกกะละละรูป เป็นจุดเล็กใสประมาณเท่าหยาดน้ำมันงาอันมัชฌิมบุรุษสลัดซะแล้วเจ็ดครั้ง นี่คือการมาตั้งปฏิสนธิวิญญาณ และมาตั้งตรงนี้ประกอบด้วยอะไร โอ้ธาตุสำเร็จประกอบด้วย ขันธ์ห้าอายตนะสิบสองธาตุสิบแปดอินทรีย์ยี่สิบสองอริยสัจสี่ปฏิจจสุบาธรรมสิบสองมีธาตุละเอียดของเขาทั้งหมด แม้แต่กรรมที่เหลืออยู่ทั้งหมดที่ยังไม่ได้ใช้ไม่ว่ากรรมดีกรรมชั่วที่ทำมาแล้วประทับอยู่ในจิตสันดานนี่แหละตรงกำเนิดธาตุธรรมเดิมนี่แหละติดมาด้วยทั้งหมดเลย แล้วก็ ในส่วนธาตุละเอียดของรูปขันธ์ ขยายส่วนหยาบออกมาเป็นดวงกายที่เราเห็นเป็นดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายใสแจ่มขึ้นมานั่นเอง ถ้าว่าจิตนิ่งตรงนี้สนิทก็เห็น เพราะ นี้ ขยายออกมาเป็นดวงกายหรือดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายนั้นประกอบด้วยมหาภูตรูปสี่ธาตุน้ำดินไฟลม แล้ว ควบคุมส่วนที่เป็นของเหลวของหยาบแข็งอุณหภูมิและลมปราณที่ปรนเปรออยู่ในร่างกายให้อยู่ในสภาวะพอเหมาะและเจริญวัยขึ้นด้วยความปรุงแต่ง ของ ธาตุละเอียดทั้งหมดนี่ปรุงแต่งธาตุหยาบจากอาหารจากน้ำดื่มจากอากาศหายใจจากยารักษาโรค เป็นกายเนื้อ นี่ฝ่ายรูปขันธ์ นะครับ ฝ่ายนามขันธ์สี่ ธาตุละเอียดของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เวทนา ขยายส่วนหยาบออกมาเป็นดวงเห็นประมาณเท่าเบ้าตาของผู้เป็นเจ้าของมีธาตุเห็นอยู่ในท่ามกลางนั้นเราจึงเห็นด้วยใจเดี๋ยวนี้นึกไปถึงกุฏิพระเดชพระคุณเองก็นึกเห็นได้ใจไปเห็นแล้วไปหมดเลยนะ ถ้าท่านดูตรงนี้แล้วไปหมดเลยนะทั้งรูปธรรมนามธรรมกายละเอียดไปเลยใจก็ไปด้วย เขาเรียกว่านามกาย ไปทั้งนามธรรมและก็กายละเอียดไปด้วย ตรงนี้ผู้ปฏิบัติตรงนี้จึงจะเข้าใจ ทีนี้นี่ดวงเห็นนะ ธาตุละเอียดของสัญญาขันธ์ขยายส่วนหยาบออกมาเป็นดวงจำมีธาตุจำในท่ามกลางนั้น ขนาดประมาณเท่าดวงตาทั้งหมดของผู้เป็นเจ้าของ ธาตุละเอียดของสังขารขันธ์ขยายส่วนหยาบออกมาเป็นดวงคิดประมาณเท่าดวงตาดำ ใสบริสุทธิ์ลอยอยู่ใน เบาะน้ำเลี้ยงของหัวใจประมาณหนึ่งซองมือของผู้เป็นเจ้าของ นะครับ ตรงนี้ ถ้าเป็นสมาธิจะลอยปริ่มน้ำเลี้ยงพอดี ถ้าฟุ้งซ่านจะลอยเผินเหนือระดับน้ำเลี้ยงของจิต ถ้าเผลอสติ จะจมลงไปตามระดับ ต่ำกว่าระดับ นั่นแหละเผลอสติง่วงหลับอะไรประมาณนั้นถ้าจมมากสลบสลายเลย ถ้าลอยขึ้นมามากฟุ้งซ่านเลยคุมสติไม่อยู่ดูที่ตรงนี้ นี่แหละมีสติพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ตรงนี้แหละ นะครับ วิญญาณขันธ์ขยายส่วนหยาบออกมาเป็นดวงรู้ประมาณเท่าเมล็ดพริกไทย มีธาตุรู้อยู่ในท่ามกลางนั้นเห็นจำคิดรู้นี่ซ้อนกันอยู่เป็นชั้นๆตั้งอยู่กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายตรงกลางกำเนิดธาตุธรรมเดิม ของสัตว์ที่มาตั้งปฏิสนธิวิญญาณแล้วก็เจริญเติบโตเป็นกายเนื้อเป็นทารกคลอดออกมาก็ยังอยู่ตรงศูนย์กลางกายนั่นเองศูนย์กลางกายเหนือระดับสะดือสองนิ้วมือโปรดทราบตรงนี้ไว้ก่อน จิตเปลี่ยนวาระตรงนี้ดับแล้วก็เกิดดับแล้วก็เกิด เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาจิตมาตั้งตรงนั้นหนึ่งบริสุทธิ์ เห็นหรือไม่เห็นก็บริสุทธิ์เพราะจิตไม่สังขาร ไม่ถึงกับไม่สังขารโดยเด็ดขาด แต่ว่า ปรุงแต่งน้อยลงน้อยลงน้อยลง กิเลสมันก็เกิดขึ้นน้อย กิเลสเกิดเพราะใจปรุงแต่ง จิตดวงเดิมดับปรุงเป็นจิตดวงใหม่ดับเกิดดับเกิดอยู่นั่นด้วยเหตุปัจจัย ดีก็ตามชั่วก็ตาม ตรงนี้แหละครับ นี่รายละเอียดที่กระผม นำเรียนมานี้เพื่อให้ทราบว่าทำไมหลวงพ่อให้เอาใจมาไว้ตรงนี้ และตรงนี้จึงเป็นที่ตั้งของกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตและธรรมในธรรมจากกายหยาบกายมนุษย์เนี่ยไปสุดละเอียดเลย ถ้าใครเข้าถึงรู้เห็นและเป็นสุดละเอียดไปแล้วจะถึงธรรมกาย นะครับซึ่งอันนี้อย่าไปฟังว่ายาก นี่เป็นคำอธิบายเวลาจะเป็นพรึบพรับบางทีเป็นอ้าวเดินไปเดินมาเห็นใสสว่างขึ้นมาก็มี นะครับเดี๋ยวยังอย่าไปนึกว่าอู้ทำไมมันยากอย่างนั้นนี่อธิบายให้ทราบจะได้ไม่ต้องสงสัยเพราะวิจิกิจฉาเป็น หนึ่งในกิเลสนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญา นะครับเราจะต้องกำจัด ถีนมิทะง่วงซึม วิจิกิจฉาลังเลสงสัย กระผมจึงบอกว่าปล่อยวางก่อนนะอะไรที่เรียนรู้มาถ้ามันค้านในใจก็ปล่อยปล่อยไปก่อนหรือถามได้ ถ้าตอบได้จะตอบถ้าตอบไม่ได้ก็บอกจนปัญญา แล้วก็ วางไว้เฉยๆก่อน นะครับ สามพยาปาทะหงุดหงิดขัดเคืองใจ สี่อุทธัจจะกุกุจจะ ฟุ้งซ่านวิตกกังวล หลายเรื่อง ห้ากามฉันทะ ติดใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกายโผฏฐัพพะ นะครับ ห้านิวรณ์นี้ ต้องกำจัด ตั้งแต่เบื้องต้นเลย ต้องทำบ่อยๆถ้าใสแจ่มขึ้นมาแล้วหมดกิเลสนิวรณ์นี้หมด นะครับแต่ถ้ามืดมาอีกมันก็มีมาอีก เรามีสติรู้ตรงนี้มีสติรู้ เห็นกิเลสนิวรณ์แล้วเพียรกำจัด นะครับอันนี้คือการมีสติพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคือนิวรณ์ห้า แต่เรากำจัด ด้วยอุบายวิธีสงบใจ นะครับนี่แหละสมถะจำเป็นต้องทำข้อหนึ่งนะครับ ทีนี้ กิเลสนิวรณ์ยังมีอีกข้อหนึ่งนะครับ กิเลสนิวรณ์ทั้งห้ากำจัดด้วยสมถะภาวนา กิเลสนิวรณ์ตัวที่หกคืออวิชชานิวรณ์ต้องกำจัดด้วยวิปัสสนา นี่แหละเราจึงต้องปฏิบัติสมถะและวิปัสสนาไปด้วยกัน ถ้าใจไม่สงบทำสมถะก่อน ถ้าสงบวิปัสสนาเลยก็ได้บางทีท่านนั่ง เย็นๆหรือเดินจงกรม สบายๆเย็นๆพิจารณาสภาวธรรมได้เลย ถ้าใจสงบนี่ นะครับ พระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าในอดีต มีทั้งบางทีเดินไปเห็นใบไม้หล่นตุ๊บ ใจสงบสบายอยู่แล้วใจรวมหยุด เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ปุ๊บ มรรคจิตมรรคปัญญาเกิด รวมเป็นเอกสมังคีประหารสัญญชน์ได้เลย ตามระดับภูมิธรรมที่ปฏิบัติได้ก็มี ชั่วขณะจิตเดียวแต่ว่าเวลาอธิบายโอ้โหพูดเป็นชั่วโมง ว่าอะไรเป็นอะไรแต่ตัวจริงนั้น มันอาจจะเร็วหรืออาจจะช้าแล้วแต่วาสนาบารมีของแต่ละท่าน นะครับเป็นอันเข้าใจทีนี้อีกอย่างหนึ่ง อานาปานสติมันอยู่ตรงไหนเมื่อตั้งตรงนี้ ลมหายใจเข้าออกของเรานะมันสุดตรงศูนย์กลางกายระดับสะดือ เวลาเรานั่งนะครับลมปราณนะครับ ลมปราณ ทั้งลมจริงและลมปราณลมปราณละเอียดลมจริงหยาบ มันสุดตรงนั้นเพราะฉะนั้นเวลาเราเจริญภาวนาเราสังเกตลมหายใจเข้าออกผ่าน ตรง บริกรรมนิมิตนั้น ใจเรามีสติตั้งอยู่ตรงนั้น แปลว่าเห็นลมหายใจเข้าออก ผ่านตรงนั้น ไม่ต้องไปเอาหลายที่เอาตรงนั้น นะครับ แล้วมันจะปล่อยไปเองนะครับ คงแต่บริกรรมนิมิตบริกรรมภาวนาคู่กันจนใจนิ่งสนิทแม้บริกรรมนิมิตนึกเห็น บริกรรมภาวนาท่องในใจบางทีเลือนไป ใจจดจ่อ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  นิ่ง แวบเดียวเหมือนกดสวิตช์ไฟสว่างขึ้นมาเลย นะครับแต่บางคนก็สว่างช้าๆก็มี อย่างผมนี่ประเภทช้านะครับไม่ใช่ประเภทเร็ว ครับผมเคยเป็น ฆราวาสเนี่ยปฏิบัติสองปี เห็นดวง เห็นดวงใส เห็นบน นั่งบนรถ นั่งบนรถประจำทางอากาศเย็นๆมาเห็นตรงนั้น และต่อจากนั้น ปฏิบัติไปมันก็ไม่เห็นเพิ่มเติมขึ้นมาอีกจนกระทั่ง อยู่มาวันหนึ่ง เล่าย่อๆใจสบายเดินออกไปปากซอยตรงเที่ยง ปรากฏธรรมกายใสยังไม่ใสเขียว เหมือนมรกต เสียนเสียบฟ้าเลย เย็นจ้อยทั้งๆที่อากาศกลางวันร้อนเหลือเกิน เห็นเอ๊ะทำไมเราเห็นไปข้างหลังสมัยนั้นผมอยู่ โชคชัยสี่ กรุงเทพ มันเห็นไปบ้านจัดสรรต่อรวมโชค มองไปทางนี้เห็นไปถึงกองปราบเออดีนะ นึกได้ว่าอาจารย์สอนหยุดในหยุดกลางของหยุดหยุดในหยุดกลางของหยุดดับหยาบไปหาละเอียดพอเรากำหนดในใจนิดเดียว พระที่เราเห็นเอียงเอียงเป็นสีเขียวนั่นก็จะใสสว่างขึ้นมาเป็นองค์ใหญ่ใสเอาละตอนนี้เดินไปถึงร้านตัดผม ตัดผมก็นอนทำไปเลย เพราะฉะนั้นการเข้าถึงรู้เห็นและเป็นนี้ไม่มีประมาณ จะเกิดขึ้นในอิริยาบถใดก็ได้ เราตั้งใจทำไปถึงเวลามันเป็นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้อย่ากังวล นะครับเอาละครับเงื่อนไขทั้งหมดกับผมกราบเรียนไว้แล้ว